ครับสวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ หาโมงครึ่งนะครับหาโมงแลง สิบเจ็ดนาฬิกาครับผม อ่ามื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปยามรอบนะครับรอบที่ผมได้ใส่ไว้นะครับเป็นรอบ อ่ารอบหลังละร้อยนะครับผมไปจังหวัดสุรินทร์หมู่บ้านเมื่อก่อนได้ซื้อรอบหลังมาสองหลังนะครับหลังละร้อย ครับเดี๋ยวได้ใส่ไว้ทาง หน้าเจ้าของเลยครับอยู่สวนเจ้าของ นะครับบ่ฮู้ว่าสิได้อีหยังบ่แต่ว่ามื้อเช้านี้ พ่อเพิ่นไปยามนะครับไปยามรอบนึงเราได้ปลาคอนะครับ ปลาคอตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าช่วงแรกนี่บ่ทันได้ไปยามอีกครับ อ่ะ เดี๋ยวนี่คือบรรยากาศ นี่มันแรงครับผมเดี๋ยวยางไป ยามรอบครับ กล้วยนี่ฝนตกหลายน้ำโซครับ น้ำโซกับใบเหลืองใบบ่สมบูรณ์นะครับผม ซึ่งเป็นตอเก่าน้ำครับ อ่ะ อันนี้ผมกลางผาสะแลมหัวตะเลียวด้วยครับนี่ ครับแม่กับคุณพ่อนะครับกับน้อง กลางผาสะแลมนะกักเป็ดไว้นะครับเพราะว่า เขาเริ่มสอดเริ่มม่านแล้วครับเขาสอดแล้ววันนี้เป็ดผมนี่สิไปกินเขาเขาเจ้านะครับก็เลยสิขังเป็ดไว้ในบ่อปลานี่ครับกักไว้เครื่องนึงแล้วก็อ้อมทั้งคอกเพิ่นนะครับให้เป็ดหากินอยู่ในนี่ บ่อยากขังมันนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาผมครับนี่ที่ได้ดำดำเอาด้วยครับนี่เขา เป็นเขาเหนียวครับ กำลังสอดครับกำลังงาม นะครับผมบรรยากาศเนี่ยเหมือนแรงครับกับบ้านสวน นะครับ กบบักฮุงนี่น้ำไหลโซเบิดครับผม สิได้ปลูกเอาไหม นะครับ เดี๋ยว ระหว่างทางยางก็นำเสนอไปก่อนครับ ยางไปนำเบิงสวนไปนำนะครับ ส่วนปลา ปลานี่บ่ท่านได้ให้เงี้ยนะครับ ปลานิ่น ครับผมปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับ เลี้ยงไว้ก็หลายเติบอยู่ครับ เป็นพันโตพอละครับอยู่นี่สองพันสามพันโตได้ว่าได้เอาไปใส่บ่อทางปลาเขาน้ำครับ ครับผมก็บ่ใครได้เล่งหัวอาหารเพิ่นนะครับเลี้ยงตามธรรมชาติแน่จักหน่อย นะครับผม บรรยากาศดวงดวงอาทิตย์กำลังสิตกนะครับ นี่กบบักพร้าวนะครับบักพร้าวนี่ผมก็เพิ่งได้เอา ขี้งัวนะครับเป็นฝุ่นขี้งัวปุ๋ยคอกเข้านี่แหละครับนี่เอามาจากคอก นะครับก็ได้เอามาใส่นี่จังสี่แล้วครับใส่โค่นต้น ครับใส่ออกข้างๆแน่จักหน่อยนะครับหากเพิ่นสิได้ มากินอาหารนะครับจากปุ๋ยคอกของเฮานะครับ คือเขากำลังออกห่วง นะครับนี่เครื่องขี้งัวจังสี่ ผมก็เดี๋ยวมาใส่ไว้นะครับ อันนี้ก็อ้อมเป็ด ก็บอกเผาถือน้ำโซเนี่ย เหลือง ปุ่นพ่อกับแม่กำลังอ่าอ้อมคอกเป็ดทั้งหลังเลยครับปุ่น กำลังปีนกันอยู่สองเท่า คอกเป็ด นี่ครับบรรยากาศ ทางปุ่นกับเขาเขาเจ้า ย่านเป็ดมันลงไปลุยไหมครับ นะครับ เฮ็ดก็ก็แก๊กๆตามภาษาแล้วครับผม <laughs> รักษาไว้ของเจ้าของนะครับบ่ให้มันไปรบกวนผู้อื่น นี่ก็ต้นบักพร้าวครับบักพร้าว ครับ ม่วงนะครับผมปลูกไว้ บักพร้าวผมเป็นต้นหนึ่งอ่าแมลงลงนะครับ เขาเอิ่นแมงอีหยังดอกผมกับเบิ้งใน YouTube อยู่ว่านี่ วิธีการขาเขาว่าให้เอาใบก้อนฉีดเลยไปนะครับ มันเขาไปกัดกินน้ำเลี้ยงนะครับ เขามาว่างไข่ในต้นบักพร้าวนี่ครับเฮ็ดให้ยอดบักพร้าวเฮานี่ เอ่อ เป็นโรคเป็นคล้ายๆกับใบใหม่นะครับนี่ เขาเจ้ามันมาเจาะกินน้ำเลี้ยงนะครับต้นบักพร้าว มันก็เลยเฮ็ดให้ใบบักพร้าวนี่ไหม้ แบบนี้ ครับ ผมไปเบิ่งวิธีแก้ไขแล้ว นะครับก็คือ เอาใบก้อนฉีด แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่สารเคมีอื่นนะครับเป็นยาฆ่าแมลงหรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่พ่อเราใส่มาว่านี่ให้พ่อมาเฮ็ดนะครับพ่อเราเอา น้ำส้มควันไม้ครับผสมกันกับ อ่าเกลือนะครับแล้วก็ ผสมกันกับอีกอย่างหนึ่งคือซันไลต์นะครับเป็นสารจับใบแล้วก็เอามาฉีดพ่นครับนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่คือจังไดแต่ว่าก็ น้ำส้มควันไม้ก็ดำปื้อๆแล้วครับนี่ <laughs> นะครับมันได้กินมันก็สิหนีแล้วครับแมลง เป็นแมง จะมันก็สิชะลอการเจริญเติบโตแล้วครับต้นมะพร้าวใบใหม่เบิด ต้นกำลังงามไหมครับนี่ ใหญ่เร็วครับมะพร้าวผม ครับ ต้นนี่ก็ใหญ่เร็ว มีอยู่สองต้นที่ใหญ่เร็วๆนะครับ ครับต้นใหญ่ถ่วมหัวแล้วครับผม ปีหน้าก็สิได้กินหน่วยแล้วครับคันสมมติว่า แมลงเพิ่นอันนี้ได้ จะกำจัดได้หมู่นี้ก็สิได้เฮ็ดมาฉีดไปคือกันครับ อ่ะเดี๋ยวไปยามรอบครับบัด เดี๋ยวมันลืมนะครับข้าตะเว้า <laughs> อ่ะนี่ต้นบักพร้าวระหว่างทางที่เข้าไปแล้วครับ ป่าเขา ครับผม ต้นบักพร้าวกำลังงาม สองต้นนำปลูกก้อนหมูนะครับ ปลูกตั้งแต่ขุดบ่อใหม่ๆกับลงปลูกเลยก็เพิ่นก็เลยใหญ่กว่าหมู พวกหมูน้อยๆนี่ผมซื้อมาเสริมที่หลังครับต้น รวมๆแล้วก็เกือบสามสิบต้นครับบักพร้าว น้ำหอมครับนี่บักพร้าวกะทิสองต้น บักพร้าววุ้นกะทินะครับ นี่ ทางไปผมก็สิไป อ่าใส่รอบมันก็ตัวหนานี่แหละครับ นี่พ่อเพิ่นใส่ไว้ผมก็บ่ทันได้มาเบิ่งดอกว่าเพิ่นใส่แบบใด นั่นก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยหอมทองครับผม อ่าทางเฮายางไปแล้วครับกล้วยหอมทองเครือนี่ ต้นบ่ใหญ่เด้อครับต้นเอ้ยต้นบ่สูงนะครับ ต้นใหญ่อยู่แต่ต้นบ่สูง ถ่วมหัวนิดนึงครับเขี้ยก็อยู่ซ้ำ นี่ครับนี่เอามือจับได้เลยครับต่ำๆเพียงหัวผมพอดีครับ ปลูกแซมไว้กับต้นบกม่วงเนี่ยครับผมต้นบกพร้าว นี่ครับผมหมองเป้งน้ำนะครับหมองเป้งน้ำ ทอ โอ้ปลามาท่อหนาทอเต็มเลยครับนี่ ปลาหลายอยู่ด้วยครับ มันสิเขารอบอยู่ด้วยครับนี่ นี่ คุณปลาเข็งไหมครับปลาหมอปลาหมอคุณครับ ปลามาท่อหนาทอด้วยครับมาเล่น มาท่ออยู่ ปลาหมอสิหลายเติบอยู่ครับ นี่นะครับหมองไส้รอบ น้ำน้ำขาดแล้วต้นไหนครับนี่ น้ำขาดแล้วข้างโคกนี่เพิ่นใส่รอบไว้ เดี๋ยวรอรุ่นนะครับบานนี้ครับว่าโอ้ยดิ้นตอกแรกตอกแรกอยู่ตัวละครับ มื้อเช้าพ่อว่าปลาคอกับงูพะนะ อันนี้สิได้หยังเด้อครับเด้อ อุ้ย ครับ แรงๆครับผม ไปแล้วคุณแม่ได้กบสองตัว
เที่ยวมา พ่อมึงมีบ้านได้จอดเลยพ่อ
ครับ ให้แม่โชว์กบจังหน่อยกันนะ เอาลงตามมันกันนะหงายท้องมันขึ้นมากันเออโอ้ คุณนะโอ้ โอเคครับ ไป โอ้บรรยากาศ สองแรงนะครับ บ้านสวน ครับ ได้แล้วครับคุณ เออ เอาปลาเข็งขังไว้แต่ปนได้เด้อ
ไปไปทาง เอาไว้น้ำปลาดุกบ่
กบหน้า กบเดี๋ยวเฮ็ดจังไดกบขังไว้
บ่บ่มีถุงเขียวสิ
บัว บ่มีถุงเขียวเด้ เอาถุงเขียวมาขังใส่
ถุงเขียวที่บ้านแม่นบ่
แมน อ่ะนี่ครับศาลาหน่อยนางเหล่นยามมื้อแลงครับ ปลา น้ำกระบกหลายเติบตัวนี้แม่น้ำคือบกเร็วแต่ว่า นะครับน้ำบกเร็วครับครับนี่ น้ำปลาผมสิได้สูบจากคลองขึ้นมาใส่ได้ครับแบบนี้ น้ำบกเร็วนะครับ บรรยากาศครับผม เดี๋ยวบ้านแล้วสิได้รีวิวเฮียนอยู่ครับบ้านสวน กาแฟ โอ้บรรยากาศเนี่ยมันแรงนะครับกาแฟนอน กลางเว้นนอนกลางคืนเฮาเด้อครับกาแฟ
น้ำเป็นที่
ไป ไก่ ไปว่างไว้จังสั่นเดี๋ยวมันก็เลี้ยวเรื่อยๆแล้ว นะครับไก่ ปล่อยปลาเข็งนะครับปลาหมอ เอาไปเอาไปให้ป้าเบิ้งกันแม่ อ่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พาไปเบิ้งพ่อใส่รอบนะครับไปยามรอบ อ่าแล้วก็บรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่สวนบ้านสวนครับ อ่า เบิ้ง บรรยากาศจากหลังจากการเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็เออโอเคนะครับ มีความสุขของไผของมันล่ะครับบางคนก็สิว่าบ้านนอกนะครับแต่สำหรับบางคนมันก็คือความสงบความเรียบง่ายคือความสุขนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าสิติดตามใหม่ด้วยครับว่าผมสิ พาไปเบิ่งอีหยังอีกนะครับเดี๋ยววันนี้มื้ออื่นเช้าอาจจะไปยามรอบอีกเทื่อนึงเดี๋ยวปลด แล้วแล้วนี่ก็เอาขังกบขังปลาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่อีกครับหม่องเก่าหั่นล่ะครับ หม่องโคกๆนั่นแหละครับผม <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ